สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะฮะได้ของพิเศษมาหนึ่งชิ้นนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Make in Japan นะฮะนำเข้ามาเลยกันทีเดียวสภาพนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมีดแล่ปลาไหลนะฮะก็คือเหล็กอะไรไม้อะไรไม่รู้แต่รู้ว่ามันพิเศษตรงนี้ฮะ มันจะมีลายนะฮะ ลายของเหล็กตีทบชั้นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการบิ้วมันใหม่นะฮะโดยการเปลี่ยนทรงนิดหน่อยนะฮะผมอยากให้ทรงมันเป็นหัวแหลมหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บลายสนิมออกแล้วก็ขัดกันนะฮะ เราจะมาดูกันว่าบิ้วออกมาแล้วจะสวยได้แค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับเรื่องจาก เปลี่ยนทรงก่อนนะฮะ อ่านะครับหลังจากที่เราแต่งมุมไปแล้วเก็บรายละเอียดหมดแล้วนะฮะต่อไปก็เป็นการขัดเงานะฮะจะขัดด้วยไขประวานนะฮะตัวนี้เป็นไขประวานนะครับ แล้วก็เป็นลูกผ้าอันนี้เป็นผ้ายีนนะครับวิธีการใช้ก็ นี่นะฮะมันก็จะมีไขประวานติดอยู่ที่ใบนะฮะแล้วก็ขัดได้เลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เรานะฮะ modify กันแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ภายนอกยังเดิมๆนะครับไม่ได้ทำอะไรภายนอกนะครับสิ่งที่ทำคือทำภายในนี่เลยนะฮะ modify มาแล้วนะฮะ หนึ่งก็คือเปลี่ยนทรงนะฮะจากปลายอ่า หัวตรงนะฮะเป็นหัวแหลมแล้วก็ขัดสนิมออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บความเงาขัดได้เท่านี้แหละนะครับอันนี้ใช้ไขประวานขัดแล้ว แล้วก็เก็บคมนะครับนี่เลยออกมาหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมเหล็กเขานะครับตัวนี้เป็นเหล็กตีทบนะครับรักษาความคมได้ดีมากนะฮะคมตัวนี้นะฮะคมมากผมแต่งไปหน่อยเดียวคือคมสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันฮะเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้นะครับ หรือเราอาจจะโม้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ดีอันหนึ่งเลยนะฮะ ความคมนี่ยอมรับเขาเลยฮะเรื่องความคมนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มาแบ่งกันชมนะครับ ใครถูกใจก็ลองหาไว้ครอบครองนะฮะ แต่จะหายากหน่อยเพราะตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ Import นะฮะ Make in Japan เลยนะฮะ ส่งมานะฮะ พูดง่ายๆคือผมก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมฟุกนะฮะ ไปเจอมานะครับ ใครถูกใจนะฮะ ก็ถ้าเจอก็เก็บไว้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ และอย่างหนึ่งช่องผมนะครับ ถ้าทำสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ และอย่างถ้าใครถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ sanim nouw Channel นะครับ เล่นไปเรื่อยสรรหาสิ่งดีๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม bye ครับ